สวัสดีค่ะณัฐชาฟู้ดบ้านๆมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาตำส้มตำนะคะ สูตรนี้คือทุกคนคงจะรู้ว่ามีอะไรมั่งแต่ที่ไม่ให้ส้มตำมันเซ็งแบบเคยซื้อมาจากร้านแล้วมาถึงบ้านแล้วมันเซ็งไหมคะนี่ค่ะ กระเทียมค่ะใส่กระเทียมเยอะไปนะคะ เราจะใส่เยอะค่ะ เราใส่แค่นิดเดียวพอเพื่อไม่ให้ส้มตำมันมีรสชาติที่เซ็งอะค่ะ นี่จะใส่ มะเขือค่ะ มะเขือหั่นชิ้นเล็กๆนะ มะนาวนะคะมะนาวเราจะใส่ทั้งเปลือกเลยค่ะเราจะไม่บีบเราจะใส่ทั้งเปลือกเลยหั่นชิ้นบางๆค่ะ ตำไทยใช้น้ำตาลเยอะหน่อยค่ะ ชูรสค่ะ ใส่ถั่วไปเลยค่ะ เครื่องอาจจะดูไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่ามันบ้านๆมันหาอะไรไม่ครบหรอกค่ะ มีอะไรก็กินแค่นั้นนะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เครื่องไม่ต้องเยอะ แต่รสชาติสุดยอดเลยค่ะ ตำไทยนะคะวันนี้ กุ้งไม่มีก็ไม่ต้องใส่ มีแค่ไหนกินแค่นั้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย